สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลณิชา เวียงคำ ชั้นม.4/8 เลขที่ 12 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับแนวคิดการสร้าง Smart School นะคะ โดยแนวคิดเนี่ยจะมาจากอยากช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เลยจะมีการนำเอาพลังงานสะอาดมาใช้จากกังหันลมแล้วก็โซลาร์เซลล์นะคะ ภายในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้ มีการสร้างแปลงเกษตรนะคะ ไว้เพื่อ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถมาศึกษาแล้วก็นำเอาผลผลิตเนี่ยไปอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนได้ แล้วก็ในส่วนของอาคารเรียนเนี่ยก็จะมีอาคารต่างๆ ที่สามารถรองรับได้กับจำนวนของนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับสนามกีฬา ซึ่งจะมีเพียงพอที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกสรรชนิดกีฬาที่สนใจได้ ในส่วนของพื้นที่นะคะ เราก็จะมีพื้นที่กว้าง เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยอยู่กันได้อย่างไม่แออัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ